เนี่ย มันจะ มันจะบ่ายโมงแล้วเหรอหือ เฮ้ย เอา ป่าติโท มันสิบ่ายโมงแล้วติ อีกสิบนาทีบ่ายโมง ข่อยเพิ่งเฮ็ดของแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่งทำของเสร็จนะคะ มาขอไฮไลท์สัก ให้มีเวลาทาแป้งนะคะ ลืมมาทาหน้าไลท์เนอะ ขอไฮไลท์สัก ขอมาเอาคลิปไฮไลท์จักหน่อย เด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องไลฟ์ ป๋อมแป๋ม ชาแนล ยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับจริงๆ <laughs> มามามาคุยกัน มีเวลาทาลิปเนี่ยมาทาหน้าไลฟ์เด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ นี่แหละข่อย ข่อย นี่แหละคือตัวข่อยนะ สวัสดีหนึ่งดวงตานะคะ เข้ามาพูดคุยกันก่อน เอ้า ไปไหนแล้วล่ะ ไปใส่เหรอ เมื่อกี้คืออยู่อยู่ อุ้ย กดถูกใจให้พร้อม ว้าว น่ารักจังเลย <laughs> พี่เสือ สวัสดีค่ะพี่ ขอบคุณพี่เสือค่ะ โอ้ยพี่ อ่ะ มาใส่เสื้อให้ อืม มาบ่อยๆนะช่วงเนี้ย หาที่ลงไม่ได้ <laughs> สาวหมอลำจบแล้วเนาะ แต่ยังไม่ได้ส่งงานนะพี่ อ่า ก็เลยบ่แม่นหาหม้องลงบ่ได้ ข้อยก็มาไลฟ์ส่งงาน บ้านนี้เขาบ่มีคลิปส่ง เพราะหนูกำลัง ต้องการอะไรนะ ต้องการ อ่า นั่นแหละ ให้มันครบ หนึ่งร้อย <laughs> อยากจะเบิกแล้ว ขอบคุณสองดวงตานะคะ ว่าสิมาร้องเพลงสู่หมู่ฟังเดะนี่ สิมีเวลาได้ร้องบ่ ขอเว้าจักสิบนาที ร้องจัก ยี่สิบนาที เอาประมาณบ่ายโมงครึ่งก็ลงเนาะ พี่น้องเนาะ บ่เอาโดนดอก เกรงใจหมู่เจ้า อ่า ขอตัดจักสิบนาทีแล้วกัน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่เสือนะคะ หนูยังไม่ได้ไปหาพี่เลยอะ <laughs> พี่เสือขอบคุณนะพี่ พี่เสือไม่ได้เปิดร้านจักเทื่อเนาะ <coughs> ขอบพระคุณสี่ล้านดวงตานะคะ มาแบบตาตุบๆโปๆ ไม่ได้นอนเวรนะคะทุกคน สิมาร้องเพลงให้ฟังจักสองสามเพลง ขอจักสิบนาทีสักเกิน ขอบพระคุณสี่ล้านดวงตาแล้วก็ หนึ่งซับตะไคร้นะคะ ท่านอายบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่รีบ จนต้องแย่งผัวผู้ใด บ่อยากฟังคนซา เสียหน้าบ่พอยังต้องเสียใจ บทเรียนจากซุมผู้ชาย มันเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ นะ ลองเบิ่งกันมันสิร้องได้บ่ พี่เสือกินข้าวยังพี่ ขอบพระคุณอ่าสองซับสไครต์พี่ใหญ่ย้อยสวัสดีค่ะพี่ย้อยพี่ย้อยสวัสดีจ้าขอบคุณพี่ย้อยด้วยจ้าเด้อ มาสิใส่เสื้อให้ เป็นผัวเบิดแล้วเบิดสิทธิ์เป็นผัวไผอีก กินก๋วยเตี๋ยวแล้วอ๋อ ก็แบบ อิหยังก็ย้านมิย้านเมียไอ้นำมาถีบ <laughs> เอาหัวแก้วน้องไปอ่อยไฟ คันปาเมียมา บ่ได้เดะเห็นแต่แอดร้องชอบนะชอบไปฟังแอดร้องแต่หนูร้องไม่ได้พี่ชายสวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีจ้ะ ขอบคุณพี่ชายนะคะขอบคุณพี่ยอยแล้วก็ขอบคุณพี่เสือค่ะ อันขึ้นหัวข้อว่าสิมาร้องเพลงให้หมู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อขอจักหน่อยเนาะอ่ะมันได้สิบนาที เดี๋ยวจะร้อง สาวไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะต้นหลิว ขอบคุณหลายเด้อมาสิเพิ่มเป็นผู้ดูแลให้เด้อ ว่าอะไรนะ <laughs> พี่ สวัสดีพี่ไทยสวัสดีเอ้ยเมื่อกี้นี่ใครเข้ามาเฮ้อสาวไทยอะไรเนาะ อืม สาวไทยเอาพี่ยูพินสวัสดีจ้า มามามา เพิ่มให้ผู้ดูแลดูแลน้องเนี่ยเด้อ <laughs> ได้อ่าขอไฮไลท์หน่อยนะคะ